มาจากตัวเราส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่า เหมือนในไอ้อะไรนะคลื่นกระแสพลังงานอะไรเงี้ยเนาะถ้ามันมีคลื่นตรงกันอะไรเงี้ยเนาะถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์อะเนาะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันมีพลังงานอยู่แล้วไง แต่เรามันสัมผัสมันไม่ได้ แต่ว่ามาฝึกอานาปานสติเนี่ย มันถ้าใครควบคุมได้เนาะคิดว่าเนาะ ถ้าใครควบคุมได้มันก็จะจะเลิศอ่ะ ทีนี้เราก็มามาเรียนรู้มาหัด เพื่อที่จะควบคุมตัวนี้แหละ ความคิดเห็นของครูบานะ แต่ครูบาก็ยังควบคุมไม่ได้หรอก ก็กำลังศึกษาเรียนรู้กับเขาอยู่ เนาะ เพราะเขาไม่มีตัว เราก็เลยต้องเรียนรู้เขา เอาความรู้สึก เรียนรู้บางครั้งมัน คือเราไม่ตัดสินนะว่าเออนี่คืออะไรอย่างเงี้ยเราแค่ดูดูไปเฉยมันก็เลยยังไม่รู้ว่าเอออะไรคืออะไรเงี้ยมันก็ยังงง